จัดไปครับ เซต ใส่ตัวหนึ่ง จัดไปจ้าไอ้นู่นครับ โอ้โหเสร็จเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ultimate Scourge วู้ฮู้นี่คราวก่อนครับผมเจาะลึกเจ้า Ultimate Phantom ไปแล้วคราวนี้เรามาใช้ Scourge กันบ้างครับผมเป็น Ultimate ที่ reload ตอนนี้3วินาที เฮ้ยถือว่าเร็วนะเร็วนะ ความเสียหาย 14,000 ครับผมและความเสียหายเนี้ยมันอยู่ที่ระยะ 400 เมตรถ้าเกิดมันไกลออกไปเบาลงครับผมแต่ถ้าเกิดใกล้เข้ามามันจะยิ่งแรงขึ้นยิงที่ระยะ 600 เมตรนะครับผมและสำหรับวันนี้ผมก็จะใช้ Ultimate Scourge เนี่ยกับ Typhon ครับ แล้วก็มีเฉินโลแล้วก็ติด Ultimate Calamity มา 1 อัน Ultimate Phantom ครับ และนี่ Ophion ครับผมและตัวสุดท้ายตบด้วย Pathfinder ไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้า Ultimate Scourge เนี่ยมันจะเล่นดีกว่า Scourge ธรรมดาสักขนาดไหนครับผมแต่ที่แน่ๆมันไม่ต้องเสียเวลาล็อกเป้า3วินาทีว้าว
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะเพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่างพอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้วในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไปและกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผมขอบคุณครับ
เปิดด้วยพระเอกของเราครับผม Ultimate Phantom เลย ไปลองจึ๊บเลยนี่โอ้โหแหมทันทีเลยนะทันทีเลยนะไม่ได้แอมพี่หรอกครับ โอเคโอเคโอเคเร็ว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 เฮ้ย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 อะไร ว้าว แน่แน่ จัดไปครับเฮ้ย เอายายเอายายนะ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 มาอีกเอาคิว <laughs> คิวอะไรวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมาเฉินโลนะเฉินโลนะ อยู่ไหนไว้ตัวเฉินโลเมื่อกี้ นะ จะจัดให้จะจัดให้ไปครับ เน่เน่เน่ยิ่งไกลยิ่งแรงครับผม จัดไปเรียบร้อยเฮ้ยแล้วทำไม ไอ้ปืนนี่มันไกลกว่าด้วยนะ ไปครับ มันกินเยอะกว่าด้วยอ่ะ อ้าวโดนนี่ครับโดนนี่ครับ แวบมานี่ครับ เศษไปครับผม โอ้โห กลับก่อนว้าวว้าวดูดิปืนสกอสกับปืนคารามิตี้มันกินไม่เท่ากันว่ะ มันหมดไม่พร้อมกัน เฮ้ยถือว่าโอเคนะ Ultimate Scourge นี่ก็ยิ่งใกล้ยิ่งแรงเนอะแล้วยิ่งแบบเป็นหุ่นที่สามารถวาร์ปเข้าไปประชิดได้เงี้ยผมว่ามัน ทำงานได้ดีเลยแหละ ดูดิ สกอตหมดก่อนอะ วายแต่ก็ reload 3วินาทีผมว่าโอเคมากๆ โอ้โห อาชะอาชะอาชะมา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 หายตัวครับ ไปหานู่นกัน เน่เน่เดกอนนะครับเดกอนนะครับเอาไปนู่นหานี่ที่มันหมดก่อนดูดิ ผมว่ามัน ทำไมมันหมดไม่พร้อมกันวะ <laughs> มันต้องหมดพร้อมกันดิมันถึงจะเล่นแบบดูลงตัวโอเคนะ นี่แปลกประหลาดมากๆครับผมหมด ไม่พร้อมกันตระกูลเดียวกันนะ จัดไปจ้าไอ้นู่นครับ โอ้โหเสร็จเลย Why กลับครับ กลับไหมกลับยังไม่กลับยังไม่กลับยังไม่กลับ โอเคกลับแล้วครับผม ว้าวนะเราขอชาร์จให้หมดก่อน โอเคคือแล้วมันจะเล่นลำบากนะถ้าเกิดแบบต้องคอยมาเคลียร์กระสุนไปอันไปอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้นะเอาจริงผมว่าเล่นกับเจ้าเฉินโลก็โอเคเลยแหละ แต่ว่าปืนพวกนี้มันจะได้ง่ายๆจริงเหรอวะ มันจะได้ยากยากยากอ่ะ อ้าวเสร็จเลย อ้าวไปไหนหมดแล้วนี่ครับเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไปครับ นี่ Phantom เหรอ Phantom เหรอครับ Phantom เหรอครับ <laughs> เฮ้ยนี่นี่นี่ เฮ้ยคูรีว่ะ คูรีว่ะ จัดไปครับคูรีครับล่วงครับ มา Phantom ครับอุ้ยหันหลังสโลเลย โอเค งานกลับไม่ได้ด้วยนะเสร็จเลย บางทีมันก็บั๊กไง นี่ครับผม โอฟิออนออนออนอุ้ยอุ้ยอุ้ย ก่อนนะเลยว่ามันเป็นปืนระยะ600นี่หว่า ไอเราก็แหมเล่นสักใกล้เชียวแต่ยิ่งใกล้ยิ่งแรงไงใช่ไหม โอเค ลองดูครับ เวทเวีย อุ้ยหมดว่ะหมดแล้วหมดแล้ว โอเคครับผมลงมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยปืนโค้งถึงอีก โอ้โห เสร็จเลย มา Pathfinder ครับ mark ไว้ครับ ไม่ถึงอีกไม่โดนอีก โอเคเราเคลียร์ขนก่อน แต่ด้วยว่าเนี่ยชอบตรงที่มันไม่ต้องล็อกเป้า3วินาทีแล้วมันสามารถยิงได้ไงเคลียร์กระสุนได้เลยอย่างเงี้ย ผมว่ามัน work มาก เน่เน่เน่เอาโดนไปครับโดนไหมโดนว่ะแต่ว่า ของเราหรือเปล่าของไม่ใช่ <laughs> แหม มันลงแรงเหลือเกิน โอเคครับผมสลายโล่ไปครับ ไม่มีนักบิดนี่หว่า ว่ะโล่ไม่สลายโล่ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> โอเค ต้อง track ใส่ไปครับ2 1 track ครับ โอ้ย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 พี่ครับพี่ครับพี่ครับ แหมดันซะ โอเคครับมีโล่แล้วว่ะเราถอย <laughs> เฮ้ย นี่ล็อกไว้ครับ ล่วงครับล่วงครับ โอเคตัวนี้คือ อุ้ย เมาส์วืด โอเคค่อยๆย่องมาครับ เฮ้ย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 นั่นไงเพียบเลยเพียบเลยโอ้โห ไต่แล้วกระทิง ไทฟอนครับผม เฮ้ยเรามาลอง test ปืน ถือว่าโอเคนะเอาจริง ผมว่ามันก็ไม่ได้ดูเวอร์ไปด้วยแหละ แต่ ultimate ไอ้พวกนี้มันดีตรงที่มันไม่ต้องเสียเวลาล็อกเป้าหมายไงมันเลยทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นชาร์จได้ไอ้ reload ได้ง่ายขึ้นครับ เฮ้ยมันนั่นได้อะยังเดินได้อะ แล้วเราปืนแดงอะไรวะ เออ โอ้โอโอ้โอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเคลียร์ศูนย์ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง อ้าวหนีเลยเหรอแพ้หนีเลยเหรอ โอเค ล็อกจึ๊กไปครับ ไม่โดนเลย อือ อือฮึ หนีงั้นจริงเหรอ <laughs> หมดโอเคครับผม โดยรวมถือว่าไอ้ปืนเนี้ยมันก็ใช้ได้นะ Ultimate Scourge นะ ยิ่งใกล้ยิ่งแรงจำไว้จำไว้ คือ damage เผลออาจจะขึ้นมาสัก เป็นเท่าตัวนะ 50% 70% เลยนะ ถ้าเกิดจากระยะแบบ100 เมตรกับ damage ของมันพื้นฐานที่400 เมตรครับผม ดูสกอร์ซะหน่อยสิเฮ้ยไม่ขี้เร ว้าว โอเคครับ ล็อกจึ๊กครับ นี่อาเดกอนครับ โอ้โห ดูดิดูดิสวบเลยไม่ใช่เราเหรอ แหม อยากจะแหมยังดัง <laughs> ไม่ใช่เราซะงั้น โอเค อยู่เลือดอีก เฮ้ยเชลครับ โอ้โหเสร็จกันเสร็จกันเฮ้ยโล่แตกแล้วโล่แตกแล้ว ว้าวไม่ได้ว่ะมันเยอะเกินไป เอาเป็น โอปิออนครับ อ้าวหมดแล้วแหมไปซะแล้ว โอเคตัวนี้ครับ แฟนทอมเหรอ เฮ้ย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  โดนอะไรอ่ะ ว้าว โดนโดรนเหรอ แหมนี่ก็ซ่าซ่าดูเลือดดูการลดของเลือดด้วย <laughs> คิดว่าแพ้จะรอดเหรอคะ จะรอดจริงๆเหรอ โอเคครับกลับ cooldown skill ก่อน ถ้าเกิดเรายังปล่อยวิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย skill ไม่หมดมันก็ยังไม่ cooldown ไง อ๋อนู่นไอ้ Ripper ไงตะกี้โอฟิออนผมเลยโดนโจโจเลยเพราะว่ามันเจาะโล่ไงเฮ้ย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  โดนดินี่โดนดิ หมดอีก2 1ไปครับตามครับ เรียบร้อยครับ ว้าว กลับก่อนครับ โอเค cooldown skill ก่อน มาแล้ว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  เฮ้ยจะเอา <laughs> จะเอาอย่างนี้เลยเหรอ นี่คือเราก็ยืนอยู่เฉยๆของเรานะครับ ไปครับโดนน้ำแข็งอะช้าๆหน่อยไม่เป็นไร โอเค Ultimate เฮ้ยมาแล้ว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  จัดไปครับ Pathfinder เหรอ โอเคนะเศษเปล่าเศษเปล่าฮิวก่อนเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะเจลโล่เหรอเฮ้ยใครสิทธิ์อะโชโชโดนไปดิครับเศษจ้า Invader ครับ โอ้โห มาร์คเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรมันช็อตอะไรมันช็อต โอ้ เปลี่ยนเป้าอีกเปลี่ยนเป้าอีกมา นี่ไงนี่ไงงงดิเฮ้ยหายตัวมันหายตัว โอเค ไปไหนแล้วไอเชลโล โอเคครับผมตาม มาครับ เฮ้ยตัวมันหายตัวไปได้ไงวะ อ้าว Invader ครับ เศษดีโอ้โหมัน reload เฮ้ยแต่ว่า3วิไม่เป็นไร ให้อภัยได้กลับก่อนครับ ยิ่งใกล้ยิ่งแรงยิ่งใกล้ยิ่งแรง2 1เร็ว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 โอเค assist ครับ อยู่นี่ครับ คูรีครับ mark จุดไว้ก่อนครับผม ว้าวว้าวว้าวกลับครับ ตรงนี้ต่อครับผมนี่ไง perfect shot ครับเรียบร้อยอู้ โลกโลกใจเย็นโลกผู้วาย <laughs> เดี๋ยวใครสิทธิ์เองจะโดน มา เอาเป็น โอ้โอตัวไหนดีเอาตัวไหนดี อยู่ไกลๆหมดเลยว่ะ ไม่เป็นไร ค่อยๆไปครับไอ้ใครสิทธิ์เดี๋ยวโดนก่อนเลยเนี่ยไอ้ตัวหายตัวเนี่ยฮะ ให้ใครสิทธิ์ใช่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมไครเซตอยู่ไหม เฮ้ยไครเซตมันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยใช่เปล่าใช่จริงๆหรือเปล่า โอ้โอ โอเคไปครับตรงนี้ก็ได้ อาจารย์เอ เฮ้ยอ๋อไครเซตกระโดดจริงๆด้วย เฮ้ย มาได้ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เสร็จเลย <laughs> โอเคโอ้อย่าบอกนะว่าเราเนี่ยจริงๆด้วย แต่เอาจริงไอ้ปืนพวกนี้ครับผมถ้าเกิดเราเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยโดนตัวนะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เราต้องไปข้างๆนะอย่าไปแบบข้างหน้านะข้างหน้าก็จะโดนแบบเมื่อกี้ อุ๊ปส์ไทฟอนเหรอ แล้วไงครับแล้วไงครับ ไปดีครับไปดีครับไปดีครับโอ้โหเฮ้ยดีว่ะ เนี่ยเฉินไอ้ผมว่าเฉินโลเล่นปืนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะเพราะว่ามันสามารถเข้าประชิดตัวได้ พอยิ่งประชิดก็ยิ่งแรง แรงแรงอ่ะ แต่ไกลๆก็ได้ครับดูดิ ไม่แย่เลยไกลๆไม่แย่เลย แต่ที่แย่คือทำไมมัน reload ไม่เท่ากันวะ ตระกูลเดียวกันแท้ๆ โอเคครับไปครับ จัดไปครับ ล่วงครับไป เสร็จไปอีกตัวหนึ่ง โอ้ Why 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 เสร็จก่อน มันเพลินฉวยโอกาสเหรอเอ๊ะมา <laughs> โอฟิออนจ้า งูมาแย้ว เฮ้ยอึดนะอึดนะไอตัว หุ่นบัคลิโอเล่ใช่อึด <laughs> ไททันชื่อเบสริแย อุ้ยต้องโอ้ ว้าว ว้าว เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเองจะโดนฮะฮะ บัคลิโอเล่เหรอ บัคลิโอเล่เหรอ นานหมด บาบอที่สุด <laughs> โอเค เรียบร้อยเลยซ่าไงซ่าไงเยอะไปว่ะ ผัดสไปเดอร์ครับ ก็ต้องโดนแล้วครับต้องโดนแล้วครับเดี๋ยวก่อนนะหลบก่อนนะเฮ้ยอยู่ข้างบนผมว่าเสร็จไอ้นี่แน่เลยไอ้ดูนอ่ะปืนจรวดใหม่เนี่ยดูดิฟรุม Mark ไปครับ save เนี่ยเราก็จะได้ stack skill ของเราเยอะขึ้นไง mark ตัวใกล้ตายอย่างเงี้ยอีเอามา ไหนตัวไหนนี่ครับ โอ้โห ล็อกไว้ก่อนเศษครับผมเศษครับฮิวก่อน ว้าวว้าว นะความเร็วก็เพิ่ม ไม่ไปไหนหมดวะเนี่ยนี่ โอ้โห เสร็จป่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงมา ล่วงไปอีกตัวนึง ว้าว โอเค ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน เสร็จไปจ้าว้าวเอ้ยสุดยอดเลยว้าวแรงนะแรงนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอชาร์จแป๊บนึงก่อน ไอ้นี่ก็อยู่ข้างหลังไอ้นี่อยู่ข้างหลังครับล็อกครับ เอออยู่ข้างหลังหมดเลย ไม่สามารถเลยไม่สามารถยิงได้เลย แล้วคือเราจะเฮ้ยตัวนี้200 เมตรเหรอ เฮ้ย ล็อกไว้ โอเคครับผม ก็ต้องโดนแล้วล่ะครับโดนแล้วล่ะครับโอ้โห ไอ้งูโอ้ยอยู่ใกล้เกิน มาครับงูครับ เรียบร้อยไปครับผมรีบวิ่ง regen ไปไอ้กลุ่มนี้ครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไง 2 1จัดไปครับ เซต ใส่ตัวหนึ่งว้าว มีไหนอีกไหมมีไหนอีกไหม อยู่ไหนไหม เฮ้ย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  โอเค นี่ครับเคลียร์ไปโอ้โหโดนแล้ว กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ย Scourge Ultimate Scourge เฮ้ยมันทำงานดีเวอร์ ไม่ใช่ขี้เรเลยครับผมแล้วยิ่งแบบไอ้นี่เจ้า เชลโลนี่ใช้ Ultimate Scourge Ultimate Calamity เฮ้ยยิ่งเข้า warp ไปใกล้ไงมันจะยิ่งแรงแต่ปัญหาคือทำไม Scourge กับ Calamity มัน unload ไม่เท่ากัน ไอตัวหนึ่งหมดก่อนไอตัวหนึ่งหมดทีหลังเฮ้ยมันต้องให้มันเท่ากันเปล่าอันนี้คือมันเป็นเซตเดียวกันต้องเท่ากันหรือเปล่าไม่ขยับไอ้ Scourge ให้มันน้อยลงก็เพิ่ม Calamity ให้มันมากขึ้น เฮ้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่ามันโอเคมากๆเลยนะสำหรับการ reload 3 วินาทีแล้วก็ การยิงของมันยิ่งใกล้ยิ่งแรงขึ้นเหมือน Scourge ปกติครับผมแล้วมันไม่ต้องล็อกเป้า3 วิด้วยไงโอเคยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่า Ultimate Scourge ใน test เนี้ยเพื่อนๆคิดว่ามัน over ไปหรือเปล่าหรือว่าอยากให้เพิ่มอยากให้ buff อะไรก็คุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ เบาเลย